สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาชมสวนไผ่กันอีกสักหนึ่งวิดีโอนะครับกับข้อสงสัยที่ว่าไผ่เนี่ยระหว่างปลูกถี่กับปลูกห่างมันแตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งไผ่แต่ละชนิดมันก็มีระยะปลูกที่แตกต่างกันนะครับตามลักษณะของลำไผ่ตามลักษณะของความแกร่งของลำไผ่ที่ลำตรงสวยแขนงน้อยอย่างเช่นไผ่ฟ้าหม่นสร้างหม่น ไผ่สร้างไพรไผ่รวกไผ่ตรงพวกนี้เนี่ยถ้าปลูกไม่เกิน4เมตรก็คือจัดสวนแบบ 4x4 นะมันจะสวยงามนะครับไม่ถือว่าถี่หรือห่างเกินไป เป็นไผ่ที่บริหารจัดการง่ายนะครับสามารถปลูกถี่ชิดกันกว่านี้ก็ได้ อาจจะ 2x4 เมตรใช้ระยะปลูกระหว่างต้นเนี่ย2เมตรระยะห่างระหว่างแถวเนี่ย4เมตร มันก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่ที่สวยงามซึ่งในสวนผมเนี่ยผมใช้ระยะ 4x4 ก็ถือว่าสวยงามดีเพราะว่ามันเป็นไผ่ที่บริหารจัดการง่ายส่วนไผ่ลำอ่อนก็คือไผ่ที่มีเนื้อไม้ไม่แกร่งมีรูพรุนสูงอย่างเช่นกิมซุงเนี่ยถ้าปลูกถี่เกินไปมันจะทำให้บริหารจัดการยากนะครับเพราะว่าลำเนี่ยมันจะเลื้อยพันกันมันตัดลำไปใช้ยากไม่เหมือนกับไผ่ที่ขึ้นตรงสวยนะครับเพราะฉะนั้นระยะปลูกไผ่เนี่ยเราต้องคำนึงถึงลักษณะของลำไผ่ด้วยนะครับความแกร่งของลำแล้วก็ความตรงของลำไผ่ด้วยนะครับข้อดีของการปลูกถี่ก็คือ1ละร่มรื่นครับและที่สำคัญเนี่ยมันจะคลุมวัชพืชได้ดีคลุมหญ้าได้ดีอย่างไผ่โซนนี้ผมปลูกไว้คลุมหญ้าคาตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดหญ้าแล้วนะครับปีนี้มันก็ไม่ขึ้นเป็นต้นสูงเป็นต้นเล็กๆแค่นี้แหละก็สามารถคุมวัชพืชได้ดีโซนนี้เป็นไผ่ปักกิ่งนะครับก็ถือว่าระยะชิดอยู่นะผมปลูกแค่ 4x4 เมตรเองเพื่อจะทำเป็นอุโมงค์เพื่อกำจัดวัชพืชโดยตรงเลยแต่ก่อนมันเป็นหญ้าคานะครับตอนนี้ก็แทบไม่มีหญ้าให้เห็นแล้วนี่คือข้อดีของการปลูกถี่แต่ไผ่ปักกิ่งแนะนำเลยให้ปลูกห่างกว่านี้นะครับอันนี้ผมจัดสวนแบบให้มันคุมหญ้าแต่ก่อนหญ้ามันเยอะผมก็เลยเอาแบบเร่งด่วนเอา 4x4 เลย แต่ทางที่ดีผมว่า6เมตรขึ้นไปนะครับไผ่ปักกิ่งข้อดีอย่างที่2ของการปลูกถี่ก็คือจะได้ลำสวยลำตรงครับด้วยกระบวนการทำงานของฮอร์โมนที่มีชื่อว่าออกซินนะครับก็คือตรงไหนที่แสงน้อยฮอร์โมนออกซินเนี่ยจะผลิตมาเยอะก็คือพืชสร้างขึ้นเองนั่นแหละมันก็เลยยืดลำขยายเซลล์ขึ้นไปนะครับแน่นอนว่าการปลูกไผ่แบบถี่ๆมันจะได้ลำตรงสวยแล้วก็แขนงน้อยด้วยนะครับเพราะว่าแข่งกันสูงนั่นเองเป็นธรรมชาติของต้นไม้อยู่แล้วส่วนข้อเสียก็คือเปลืองต้นพันธุ์ครับสมมุติว่าเรามีที่1ไร่เนี่ยเราจัดระยะถี่ๆเนี่ยแน่นอนว่าต้องเปลืองต้นพันธุ์อยู่แล้วมาตรฐานที่ปลูกก็คือ 4x4 เมตรจะใช้ต้นพันธุ์100 ต้นนะครับ แต่ถ้าเราจัดระยะให้ถี่กว่านี้อาจต้องเพิ่มจำนวนต้นพันธุ์เข้าไปนี่คือข้อเสียครับทีนี้มาดูข้อดีของการปลูกห่างบ้างนะครับข้อดีของการปลูกไผ่แบบห่างก็คือไม่เปลืองต้นพันธุ์หนึ่งละอย่างที่2ก็คือได้ลำขนาดใหญ่กว่าการปลูกถี่คือได้ลำขนาดใหญ่ไวกว่าการปลูกถี่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่แต่ว่าการปลูกห่างเนี่ยแน่นอนว่าเขาจะพัฒนาลำให้ใหญ่ไวกว่าการปลูกถี่แน่นอนนะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะมีแขนงเยอะ การพัฒนาลำจะไม่ค่อยสูง ลำไผ่มันอาจจะไม่ตรงเหมือนกับไผ่ที่เราปลูกแบบถี่ๆอันนี้ผมหมายถึงการปลูกแบบห่างมากๆ อาจจะปลูกกอเดียวในสวนประมาณนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ไผ่ด้วยนะครับ สายพันธุ์ไผ่ที่ลำแกร่งจะปลูกถี่ปลูกห่าง เขาก็จะขึ้นตรงเหมือนเดิม และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของการปลูกห่างก็คือมันไม่ค่อยคุมหญ้า ไม่เหมือนกับเราจัดสวนแบบถี่ๆจัดให้มันแบบถี่ๆอาจจะสัก4 คูณ 3 เมตร ระยะห่างระหว่างต้น 3 เมตร ระยะห่างระหว่างแถว 4 เมตรเนี่ยอาจจะทำเป็นอุโมงค์ตรงกลางสวนนะครับ อันนี้ก็สามารถคลุมหญ้าทางเดินได้ดีเลย ไม่มีหญ้าขึ้นแน่นอนนะครับ แถมยังได้ปุ๋ยจากใบไผ่อีกต่างหาก หากถามว่าผลผลิตเนี่ยมันต่างกันไหมระหว่างการปลูกถี่กับการปลูกห่าง ขอตอบเลยว่าไม่ส่งผลอะไรนะครับ เพราะว่าไผ่เนี่ยมันไม่ใช่ไม้ผล ถ้าไม้ผลเนี่ยเราปลูกในที่อับแสงผลผลิต ตกต่ำแน่นอน ได้ผลผลิตน้อยแน่นอนนะครับ แต่ไผ่เนี่ยเป็นพืชที่จัดอยู่ในวงเดียวกันกับหญ้า เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ผลผลิตมีอย่างเดียวก็คือหน่อไม้ หน่อไม้ก็คือลำอ่อนที่จะพัฒนาขึ้นเป็นลำไผ่ต่อไปนั่นเอง ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ยิ่งถ้ามีการจำกัดลำหรือตัดหน่อเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็มีการให้น้ำอย่างต่อเนื่อง ก็จะให้ผลผลิตตลอดฤดูกาลเลย ยกเว้นในช่วงปลายฤดูหนาวที่ไผ่เนี่ยเขาจะพักตัว เพื่อพัฒนาลำจากหน่อไม้ที่เกิดในช่วงหน้าฝนให้สูงขึ้นไป ให้เป็นลำแก่ต่อไปให้เป็นลำแม่ต่อไปแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้เสริมนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคนรักไผ่คนที่สนใจในเรื่องของการปลูกไผ่ยังไงก็ศึกษาแต่ละสายพันธุ์ให้ดีนะครับไผ่แต่ละสายพันธุ์มีเอกลักษณ์มีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่ เป็นไผ่ลำแกร่งหรือไผ่ลำอ่อนไผ่ขึ้นตรงหรือเปล่าไผ่มีแขนงเยอะไหมเราถึงจะสามารถจัดการระยะปลูกในสวนของเราได้แบบไม่ผิดพลาดขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ